เหี้ย มันแม่เดินเดินแบบเดินอย่างห้าวเลยเหี้ยหน้ากระทืบสักทีกระทืบไปตายเหี้ยตายครับไป
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยววิโอโดนกระทืบโดนวิโอจะไปกระทืบเน็ตแล้วเว้ย
หงุดหงิดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยร้อยวันพันปีไม่เคยเป็น
เน็ตโคตรดี
เป็นหลุดนี้เป็นอะไรที่เหี้ยที่สุดในโลกเลยนะเหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วมันจังหวะสำคัญในการตัดสินใจมึงเข้าใจปะ
โหลพี่โอ กดมาหน่อยก็ดี
มัน เออพี่เพิ่งพูดเลยเมื่อกี้อะพี่ขึ้นรูปวิ่งไงสัส แล้วแบบ หลุดตอนไหนไม่หลุดชอบมาหลุดช่วงจังหวะตัดสินใจอ่ะมันโคตรสำคัญเลยเหี้ย
ดีนะไม่หลุดตอนโดดเครื่องบิน
ห้าคนอ่ะ
เขาพี่ตีหนึ่ง
หายไป แคมป์บาโวมั้ง
มาตายตีหนึ่ง มองไงตีหนึ่ง sanhok ตีหนึ่ง
พูดบนนอนวะเนี่ย
ว่า
มีคนลงนะ
อุ้ย
ขอ
มีคนลงบูธ
โหลดไป20อ่ะฟังได้เลยอ่ะ
ไดโวไดโว
บูธไดโวกับคูณอ่ะ
ไม่คุณไม่มาดิเฮ้ย
คูณไม่มาเฮียอะไรยิงเราอยู่
คุณเนี่ย ไม่รู้คุณไหนอะดิ
คูณนี้แหละลงบูธอ่ะ
ถ้ามันอยากเทก็มาอ่ะกูกล้าจะเดินเปล่ากูกล้า
สองตี้สองตี้บูธอ่ะ
โอเคคุณด้วย
กางเกงในผมว่างนะ มันมีคนลงบ้านนี้ตัวหนึ่งสีเขียวอ่ะ
เดี๋ยวมีตัวหนึ่ง
เออบ้านนั้นแหละ
ยิงกันละ
ไปกันอะไรพี่ ไดโวกับคุณนี่ด้วย
วงมันช้าเหรอวะ พวกมึงได้ปืนกันไหมนะ
AK
ได้แล้ว
AKUC
พี่ได้เอ
UMP
ยึดไฮกราวไว้ปะ
นิดดิ
ผมส่องก่อน
ตรงนี้พี่มี M4 นะเว้ย
เฮดู มันไฟกันพี่ขอบคุณ
อยากข้ามไปฟาร์มกางเกงในฝั่งตรงข้ามนะแต่เสี่ยงขึ้นข้างบนแล้วไอ้เหี้ยผมได้ปืนแล้วผมขึ้นข้างบนแล้ว
เดโวกับคุณนักไหนกันเนี่ย
ขึ้นซ้ายเลย
เดโวน้องหนึ่ง
กูจะขึ้นไปหามึงแล้วไอ้ปิง
คุณน้องหนึ่ง น้องอย่างละสอง
เออ
จะเคมเปล่า
ไม่ผมรักคิวได้ปะ
เออร้านเลย
ได้มาตัวหนึ่ง
สวย
สวย
รู้จักป่ะไอ้เคยคุณสี่ รู้จักเปล่า
ปิงพี่ไปกลางบ้านนี้ดีไหม
วายตัวหนึ่ง
เออใช่ใช่ใช่คิดเหมือนผมเลยพี่ไปกลางเลยก็ได้นะ
เออ
ไดโวน้องหนึ่ง
พี่ไม่ต้องขึ้นเขาอ่ะแต่
มึงเดินทางข้างล่างมานะ
ไดโว
ไดโวหมดไดโวหมด
เดินทางข้างล่างไปหน้านะ
กูโดนซ้ำบ้างปะ
ได้หน้าเบกตัวไอ้เหี้ยกูเหลือสอง
สวยสวย
ใจกูมาแล้วเว้ย
ก็เดี๋ยวกูต้องมีแก้แหละกูบอกเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่ เดี๋ยวผมไปกับพี่เดี๋ยวพี่อ๋อ ผมไม่มีสโคปอะไรยิงช่วยน้องเลยเดี๋ยวให้น้องเขาออกมาเดี๋ยว
อืมอืม
ให้ผม
พวกมึง
เออกูออก
ไปเลยป่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วออกมาเลยออกมาเลย
มาแล้วนะเออออกมาแล้ว
เออ มีคนพอแล้วนะ
บ๊ายบายจ้า
ไอ้เหลืองมีอ่ะ
ประหยัดคอ
ไอ้อ่ะไปนั่นก็มีด้วยไหม
จะฟังคอ
ไปน่านก็มีเหลืองก็มีไม่รู้ว่าเหลืองเป็นตี้เดียวกับไปน่านหรือเปล่านะพี่
ผมว่าตีเดียวกัน ไม่อยากแก้หรอกเพราะเวลาเราก็จะทั้งสอง
มั่นใจเนาะไอ้เหี้ยแต่มันน่าจะเดิน
ยังไม่เจอ
บ้านนี้ใครฟาร์มบ้านนี้ใครฟาร์ม
ขึ้นเขาอะ
บ้านพี่บ้านพี่
พี่โอไง
เออ
แต่ว่ามันน่าจะเดินขึ้นเขาอะเราติ่มได้นะ
อืมเราติ๋ม
เออว่าเราเล่นติ่มได้นะเว้ยว่าติ่มดีกว่า
มีส่วนทองครับพี่
ไม่มี
ไม่มี
คนป่าแล้ว
คนฟาร์มปะ
ไม่มีไม่มี
อืมไม่มีปิง ปืนเยอะกระสุนเยอะเลือดเยอะ
หาได้เหรอวะ ผมมาอยู่บ้านขวา
มี buggy มี buggy ด้วยเอ้ยเราจอด
ที่มันส่องไปอยู่
buggy drop ไว้ก็ได้นะเว้ยถ้าเผื่อมีคนวิ่งมาเก็บอะ
มีแม็กเทพ
มาเล่นฝั่งนี่นะฝั่งพี่โอ
กระสุนทองพี่แบ่งได้นะมันพี่เจอ
โอ้
AK เยอะมาก
ไม่เป็นไรผมไม่ใช่ละผมไม่ใช่ละ เล่นในโฟนเนี่ย
แต่พี่จะไปเอ้ยมีแม็กเทพให้ใครเอาปะ
มีแล้วอันหนึ่งให้คนที่ไม่มีเอาไปใช้ก่อน
อ๋อ
ผมยังไม่มีหัวแดง
ได้ละ
ปิงอยู่ไหนอ่ะ
ถ้าเจอหัวสองนี่ผมวิ่งเอาเอง ถ้าเจอหัวสองมา
ช่วยได้หัวหนึ่ง
หัวสองเหรอ
ผมหนึ่งทั้งตัว
มีคูณสี่ให้ใครเอาปะ
เอาทิ้งไปเลย
ข้างล่างข้างล่างเก็บเลย
บอกเลย รอบต่อไปแม่งแก้เอ้ยเดี๋ยวว่าต้อง
เดียว่าโดน
เดี๋ยวว่าต้องถึง
เจอเดซโซนเดี๋ยวว่าอยู่บ้านนี้นะ
อืมดูมากเลยดู มาฟ้า
ส่วนตอนเตอร์ดูเขาไปนานอยู่นะ
เฮ้ยเลโซนลงกางเกงในอ่ะ
อืม
ไม่ไอ้เหี้ยตอนแรกมันอยู่ติ๊กส้มเลโซนอะเพิ่งไปลงกางเกงใน
ใครมองไหนกันอ่ะ
มองฟ้า
ผมจะขึ้นติ๊กอยู่เนี่ย
ผมมองดูก็ได้แค่โฉบๆแบบเพราะผมนอนเติร์ดอะ นอนแล้วใช้ตาหันเนาะ
อืม
บอกว่าต้องนอนเหมือนพี่ยันนี่แหละ
พี่เล่นเก่าๆนอกบ้านเลยนะเป็นตัวล็อกตีนให้
เอาเด็ก
เพราะว่า
เพราะว่า
พอเรามีคนยิงจะได้นี่ได้ เสียงไมค์ใครวะไอมอนไมค์มึงเหรอ
ไม่ ผมได้ยิน
ฮะ
ไม่พี่ปิง
อ๋อไมค์ปิง
ผมก็ได้ยิน ที่อะไรกูก็ได้ยิน
อ๋อเหรองั้นพี่โทนี่แหละ
เอ้าไอ้เหี้ยกูก็ได้ยิน
เอ้า
อ้าว
เสียงรถนะเว้ย
เออ
เออแล้วใครงั้นอ่ะ
เออกูก็ได้ยิน
<laughs>
ได้ยินหมดทุกคน what the fuck
เออเหี้ย
บ้านผมเงียบเว้ย
บ้านกูจะแง้นได้ไงกูอยู่บนป่าบนดอยไอ้สัส
บ้านกูก็เงียบ
เออเหี้ยกูเพิ่งฝนตกใครจะเอาออกมาขับ
อ้าวยัดแม่ผีหลอก
ช่างแม่งเหอะไอ้เหี้ย
เห็นแม่ผีหลอกเฉย
บอกว่าไอ้รอบหน้าไม่น่าได้ดีแล้วล่ะไม่น่าได้ติวคิวแล้วว่ะไอ้สัส
อะไรเราก็เปลี่ยนแผนอยู่แล้ว
ไม่เอาเราแน่กูว่ารอบหน้า
มึงมามึงจะเสร็จกูบอกให้
อย่างปั่นเลย เฮ้ยพี่โอมีคนมาวิ่งมาลานหน้าผม
เฮ้ยมีคนวิ่งบนเขา เขาได้เขียวกำลังวิ่งลงมา
เฮ้ยมีคนชิดผมพี่โอ
กำลัง
เออ
มีคนชิดผม
วิ่งลงมากำลังวิ่งลงมาที่เขียวโฟกัสคนหนึ่งได้ปะ
เอาได้เปล่า พี่ยิงได้นะ
สองตัวพี่กี
โคเพื่อน
สีเขียวน็อกหนึ่ง
สวย
น้องอีกหนึ่ง
สวย
โคลตี้นะเว้ย
คอลตี้คอลตี้คอลตี้
อุ้ยโอ้โหโคลตี้ตรงนี้หลังหินนี้โฟกัสหลังหินนี้ให้หน่อยอย่าให้มันวิ่งมาชุบ
เออเราโฟกัสให้เราโฟกัสให้
ไม่ต้องผมมีหน้าผมเลยเนี่ย
มันจะวิ่งมาชุบเต็มเลย ไอ้ปิงมึงยิงได้นะเว้ย
ปีเหรอตรงไหน
แถวเนี้ย
ไม่ต้องผมเต็มตี้เลยพี่เชื่อ
กู mark ตรงกู mark
เออเออค่อยๆเล่น
มอไซค์ขับมาชุบหลังหินนี้
ชุบแล้วว่ะ โอ้
เยี่ยแม่งเน็ต
สไลด์เดินได้
มึงข้ามมาชุบกูได้ปะหรือไม่ได้
คิดผมแล้ว
เดี๋ยวข้ามข้ามชุบไป ได้เลย
ค่อยๆเล่นม่อน
อยู่ในบ้านอะ
ไม่
ให้พี่โอสกัด
ชุบ
HB ให้เราแล้วเราต้องรีบลุกยิง
ชุบให้ได้ชุบให้ได้เออมันทำอะไรไม่ได้เว้ย
เออมันจะเนตเรานะเว้ยโทนี่
มันก็หลบมุมเนตดิ
เดี๋ยวกูจะมึงชุบเสร็จเดี๋ยวกูจะไป
ที่มันเห็นกู
พี่รอให้อยู่พี่รอให้อยู่ม่อนเป็นไงบ้าง
มันจะชิดละ
อ่ะวิ่งไปฟิงชิดแล้ว
เนตไว้ม่อน
ไม่มีหนี
ชิดบ้านผมเต็มเลย
เออพี่รอให้อยู่
แล้วผมยิงอยู่
พี่เนตได้ คุยกันเยอะๆอย่างเงียบ
ไม่โดนเลยเหรอวะโทนี่
ตอนผมไม่เงียบไปแล้วอ่ะ
เน็ต
อยู่นอกบ้าน
มันอยู่แถวบ้านเล็กอะ
หัวแตกหัวแตก
บ้านหนึ่งบ้านหนึ่ง
มีเนตปะบ้านเนี้ยปลาถึงตายเลย
ไม่มีตัวครบ
ปาไปแล้ว
มาฟ้ายิงมาฟ้ายิง
มันมีตัวครบมันมีตัวครบ
พี่รอมันให้พี่รอมันให้ ขวาชิดหน้าบ้าน
เฮ้ยมันโดน
เฮ้ยมันโดนหลังมันโดนหลังกันเหนียวเหนียวกันเหนียวเหนียว
สวย
เฮ้ยมันโดนชนมึง
อีโง่โดนอีโง่โดน
โนคูก้า
มาโดนคูก้า
แต่มันต้องเข้าแต่มันต้องชิด
รอก่อนรอก่อนรอแล้ว
เฮ้ยไปสองเว้ย
มันเหลือตัวท้ายนะ
บอดบอดบอด
หมดหมดหมดกันในมอนกันในมอนต่อกันในมอนต่อ
น้ำหมูมันเงียบไปแล้วอ่ะมันวิวยับเลย
ควาย
นี่มียา
กูมี คูก้าวิ่งมาแล้วกูต้องไปรับแล้ว
มันเดินซ้ายมันเดินซ้าย
คูก้ามาเห็นเดิมพวกมันเลย
เออเออเออมันโดนถ้าเกิดมันเดินมาชิดอ่ะ มึงอย่าน็อกก็พอระวังเนตหน่อยนะไอ้ตี้นี้ยังไม่ได้ใช้เนตเลย
เออ เออ
ยังเงียบจัดเลยนะหมูอ่ะมันอาจจะถอยไปบ้านฟ้านะพี่โอต้องบอก
เออ เล่นดุๆไว้ม่อน อยู่ตรงหิน
ยังไม่มีM249
ใจเย็นพี่โอ
อืมอืม พี่ไม่รีบพี่ค้ำไว้ให้เขาอยู่เขารู้ว่าพี่ล็อก
ยื้อไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มีมาอีก
ผมไป
มีสมองปะ
มี เดี๋ยวกูปาให้จะข้ามใช่ปะ
สมองหาตรงนั้นอ่ะ
หนีโอ้โหเออเหี้ย
เฮ้ยเนี่ยไอ้เหี้ย
อย่าน็อกก็พออย่าน็อกก็พอทำอะไรเราไม่ได้เว้ยเขายิ่งยื้อนานเขายิ่งเสียเปรียบ
เนี่ยมาปิงอุ๊ยเย็ดแม่ผมต้องมาตรงนี้นะปั๊มยานอกห้องแล้วผมตาย
อืม
พี่โอมันถอยไปบ้านมากกว่าผมแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
ปล่อยเขาปล่อยเขา
เอองั้นมึงมาโฟกัสช่วยพวกกู
ม่อนมาเล่นกับพี่สองคนได้ไหมบ้านพี่กดได้ยับยับเลย
ได้
อุ้ยแฟด
มีชิ้นมาตัวหนึ่ง
ชิดแล้วชิดแล้ว
เชียร์ละตัวหนึ่ง
ชิดข้างบ้าน
น็อกน็อกน็อก
เออ บนเขาอยู่ไหนวะ
เหลือบ้านใกล้
อีกตัวหนึ่งเจ็บมากข้างบ้านไอ้เหี้ย
ยิงต้อนได้นะเว้ย
มึงสแนปขวายิงได้ปะ ไอ้ปีสแนปขวายิงให้กูหน่อยได้ปะตรงเนี้ยถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเว้ย
ไม่ได้ไม่ได้มันมีตัวข้างนอกไม่เหรอบนบ้านเอ้ยบนเขาอะ
ม่อนรอดูหังที่ต้องลงหังนี้เว้ย
เออ
หาโคบไม่เจอ
ผมมองไม่เอ้ยเดี๋ยวมาแล้ว
มาเอากู
น็อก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 เหลือตัวเดียว
น้อง
ผมรอตัววิ่งอยู่ตรงนี้ตัววิ่งอยู่ตรงนี้
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว อยู่นี่ตัวหนึ่ง
อยู่หลังหินโทนี่
เออกูออกไปยิงไม่ได้
เออกูว่ายิงได้เหมือนกัน
หาตัวสุดท้ายให้เจอหาตัวสุดท้ายให้เจอตัว
ไม่หิน
หลังหินนี้หลัง
สุดท้ายอยู่ไหน
ไอ้โดนหินนี้
หินนี้
เออหินเออหลังหินอ่ะ
ยกยังหินนี้ยกยัง
เอาหลังหินก็เอาได้ดิหลังหินก็เอาได้ดิ
หินนี้นกยัง
ตาย
สวย
มอ
สวย
สสวย
สวย
ผมไปรับไอ้นี่ต่อ
ไอ้มอน มอนไปรับต่อมอนไปรับต่อ
พีบีต่อ
โอเค
มันยิง
พี่กระสุนหมดไหวเฮีย
กูยิงกู
บ้านผม
มันอยู่มาฟ้าเว้ย
เออ
ข้ามมาเอาได้ปะ
เออเดี๋ยวพี่ข้ามไป smoke ให้หน่อยดิ
โด
smoke ให้หน่อยได้ปะ
มันไม่มีพี่ไม่มีเลยไม่มีเลยครับพี่ไม่มีเลย
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่วิ่งข้ามไป
แม่งเอาผมขาดเลยว่ะ
ในศพมีเอดับนะแต่ผมไม่เล่นผมเล่น100 นัดกับ M4 ผมเอารูดเลย
เออเล่น100 นัดไว้
ว่าเก็บไปขอบหัว
ผมต้องวิวมันว่ะ
ไม่ทันละช่างมัน
ก็วิวไปดิวิวไปก่อนไม่ต้องรีบ
บิวเลยบิวเลยมาแล้วขาดเหมือนกัน
reset เลยไม่มีอะไรแล้วทุกอย่างมันปกติแล้วไอ้เหี้ย
วิวไปดิมีคูณ6
มันวิวอยู่บ้านเล็กอะพี่ปิง
มองขั้นบนเขาไว้นะโทนี่
ศพเต็มเลยเออ
พี่เก็บของอยู่
โคตรน่ายิงเลยแต่ไม่ยิงดีกว่าไม่อยากเนาะ
เออไม่ต้องยิงหรอกเนี่ย
มันบีบประตูแล้วมันจะเก็บตัวแล้ว
วงก็วงมันเลยเฮีย
พี่เก็บกระสุนเยอะๆแล้วไอ้เหี้ย เมื่อกี้
พี่
ผมมี
แม่ง
ฝากเก็บ first aid ได้ปะผมมีไม่มี
กระสุน5
first aid เลยอะมีแต่
เออพี่
เฟิร์สมี
เมดฟิตอะ
เก็บไปให้พี่เก็บไปให้
5
เก็บสโมองมาเยอะๆเลยนะใครสักคนหนึ่งอ่ะ
ไม่มีเลยเฮียพวกมันอ่ะ
ไม่มีเลยสโมกอะ
โอเค
มอดละพี่เอาไปส่ง
ต้องมาเก็บของคูณอ่ะของคูณยังไม่มีใครเก็บเลย
ว่าละ เออไป
พี่โอไม่ต้องเดินมาพี่ทิ้งไว้หลังบ้านผมมันจะยิงกดมาได้
อ่ะ
เฟิร์สในบ้านพี่ก็มีอ่ะพี่โอมาเอาเพิ่มได้ปะ
ม่อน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  สามอันสามอันไม่พี่เก็บมา10 อันอะ ให้ม่อนหมดแล้ว ให้ม่อนไปสามอัน
โอเค พอแล้วพอแล้วได้วิวแล้ว
กูเล่นแง่มุมช่วยมึงไม่ได้ว่ะโทนี่ไอ้เหี้ยเจอตัวหินกด
เออ
ไอ้ปิงมึงเล่น airdrop ก็ได้นะเว้ยกูว่ามึงสร้างสรรค์ได้มากกว่าเว้ยไอ้เหี้ย
ใช่พี่ผมเล่น M4 สองกระบอกนั่นไง
กูอยากให้มึงเล่น
มันก็ได้อยู่นะพี่
airdrop อะเด็ กูอยากทำให้ map มันเป็น
มันเก็บไม่ได้อะพี่
map ระเบิด
ฟ้าของไม่มี
อ๋อโอเคโอเค
อืม
ดูบนเขาดูดิ
เนี่ยคือวงเฟสนี้แล้วพี่ผมว่าของมันเก็บไม่ได้แล้ว
อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ขัดไม่ขัดเอาเลย
วงเล็กแล้ววงเล็กแล้ว
เออ
เฮ้ยข่าวนี้ยิงกัน
สติลคิวได้
ATN ชัว
เออเดี๋ยวพี่หา
ATN สติลดิสติลดิสติลดิ
เออเดี๋ยวหาสติล
หมดแล้ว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 เอ้ยมันตายไปหนึ่ง
ไม่มันย้ำไม่เหรอเออมันย้ำไอ้เหี้ย
มันย้ำมันย้ำมันย้ำ
ต้องไอ้ทีตัว
เฮ้ย
เฮ้ย
เดียวเฮ้ยวง
วงเรา
วงเราเฮ้ย
เราเว้ยวงเรา
สวยสวยสวย
มาดิเหี้ย
ผมต้องดูมาคว้าไหมเนี่ยมาคว้าแม่งไม่น่ามาว่ะ
เออมาคว้ามันกลางวงเว้ย
ดูดิ ผมไปดูตรงนี้ดีกว่าผมไปดูโล่งดีกว่า
ว่าติ๊กเขียวต้องมีแน่นอนว่าติ๊กเขียวต้องมีแน่นอน
มึงปล่อยให้เขารับให้มึงก็ได้นะเว้ยแล้วแบบพอชิดอ่ะพอชิดมันจะเข้าเหลี่ยมเราเว้ยมันชิดเรายากเว้ยมอน
มันชิดเรายากใช่ไอมอน
เออ
ใช่
ผมดูลายนี้ดีกว่าดูลายนี้
เฮ้ยพี่เล่นหน้าบ้านเก่าๆเหมือนเดิมนะ
เออ เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือไอ้โทนี่กะหยอกหยอก
มาสี่ก็น็อกสี่ไอสัตว์กูบอกเลยตอนเนี้ย
ดูติ๊กเหลืองอยู่นะ
เฮ้ยมาแปดดิพี่โอมาแปดลายหมดดิ
ทีวีหมดแล้วเหรอ
ยัง
ยัง
มันติดอยู่มาร์กเนี้ยพี่โอ หมดเลย
เฮ้ยติ๊กเขียวมาติ๊กเขียวมา
แม่งจำไม่ได้
โอเคโอเค
โอเคพี่โอเค
สี่ตัวเต็มตี้
enemy ให้หน่อย enemy มุมให้หน่อยเผื่อยิงฟรี
ปลาติ๊กเขียวเลยปลาติ๊กเขียวเลย น่ะมันโดดเต็มเลย
Marked a location.
อ๋อโอเคยิงไม่ได้ยิงไม่ได้เล่นเลย
เขาอ่ะ
เออบนเขาเลยปลายเขาเลยรอมันวิ่งลงมาได้นะเว้ย
เออเออเออ
คุยกันเยอะๆสองคนอ่ะ
มันส่องกูอยู่ เหมือน
เฮ้ยมันยิงกูไอ้เหี้ย
เฮ้ย STN ไม่ครบนะ
มาจากไหนไอ้มอนไอ้มอนโดดมาชุบทันไอ้มอนโดดมาชุบทันวิ่งตามบ้านนะมอน
ทุบได้ปะ
วิ่งตามบ้านมอนสวยสวยมอนเออเออเข้าได้ชุบได้ชุบได้มอน
ผมไฟกันปะ
มันน้องเหมือนกันเอ้ยแฮกโคลตี้นะ
สวยสวย อย่าให้มันชิดอย่าให้มันชิดก็พอ
ไม่ไอตัวที่มีโพคือ SEN ฟัง
ไอที่เอ็นเออ
กูไม่เห็นมุม
แฮกบนเขา
ม่อน
มุมกูนะเว้ยโทนี่เออ
ม่อนม่อนฟังมึงมาเล่นกับกูตรงนี้เลยตรงนั้นไม่มีใครเข้ามาเว้ยม่อนมาเล่นรับบ้านกับกูเลย
โอเค
รถถังมาไอ้ปิง
เอ
เอทีเอ็นขับรถถังจะไปที่บ้านมึง
เฮ้ยชนกูชนกู
ไอ้ปิงดึงมาเล่นตรงกู
รับได้ปะ
ดึงมาเล่นตรงกู
กี่ตัว
ฮะ
โอ้หวยเอ้ย TPE ยิงว่ะ
อีตายหนึ่งมันตายหนึ่งมันตายหนึ่งมันเหลือแค่สองมันเหลือแค่สองฟังผม
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น เออเหลือแค่สองไอ้มอนไปเชื่อมไอ้มอนไปเชื่อมไอ้มอนไปเชื่อมได้เดี๋ยวพี่กดให้ปิงพี่กดซ้ายให้
กูดูแฮกให้
นะ
เออไอ้โทนี่กดหลังโทนี่กดหลังไว้ ปิงนั่นเล่นหน้าประตูได้ปิง
เออ
เคลียร์ได้นะเว้ยสองคนพี่ดูให้
ระวังแฮกยิง
เฮ้ยมันกำเนิดนะพี่ปิงระวัง
เออพี่กดให้อยู่สโมกตัวเองหน่อยดิข้างหลังอะ
ไม่มีสโมกเลย
ผมจะโมปิดขวาแล้ว
เอาสโมกขึ้นหน่อย
ไม่มีแล้ว
ม่อน มันอยู่ห้องไหนเว้ยเดี๋ยวพี่เน็ตช้ามันนะโอเคปะ
โอเคพี่
ถือปืนนะ
อืม กดให้อยู่กดให้อยู่
หลังหน้าต่างนี้ตัวหนึ่งหลังบ้านตัวหนึ่ง
ในห้องน้ำตัวหนึ่งเว้ยมีน้องมันมีในห้องน้ำตัวหนึ่งเว้ย
ระวังแฮกยิงนะเว้ยพวกมึงอ่ะเล่นข้างนอกบ้านอ่ะ
ยิงกดแฮกให้กูยิงกดแฮกให้อยู่
มาขวาจะตีน่ะ
ฟังมึงปล่อยให้มันไปกันบ้านนะก็ได้นะปิงมึงถอยมาเล่นบ้านโทนี่เลยก็ได้นะหรือมาบ้านพี่ก็ได้ถ้ามัน
มาขวายิงให้เราอยู่
เออว่าจะถอยอยู่
จะอยู่อ่ะ ถอยไปเลย
ถอยนะถอยนะ
เออถอย
จะถอยถอยมาเดี๋ยวยิงกดให้
กดให้หน่อยกดให้หน่อยกดให้หน่อย
อ่ะถอยมาถอยมา
ถอยแล้วถอยแล้ว
ผมไปกับพี่โอได้ปะ
ผมต้องไปเล่นโซนฝั่งพี่โอว่ะ
เออ มาเล่นสองสองมา
ล็อกให้
เออพี่
เล่นสองสอง
หน่อยล็อกให้หน่อย
พิงไว้พี่มาผมเล่นกับพี่โทนี่เอง
เออเออเออ
เอ้ยมาขวาต้องเข้านะพี่ฟังผม
เอ
เออแฮกก็ต้องเข้าไอ้เหี้ย
อ แฮกเข้ามันโดนมันเข้าเมื่อไหร่มันโดน
แฮกเอ้าแฮกไปนู่นแล้ว
แฮกไปไหน
แฮกไหลขวาไปนู่นแล้วติ๊กเขียวผม
โอเคโอเคโอเค
มันอยู่หินนี้พี่โทนี่ ผมยิงฟรีว่ะ ผมไม่ทัน
มอนเอาเลย
ยิงเลยยิงเลย
มอนยิงได้ยิงไป
รอมาแป๊บนึง
enemy หน่อยแล้วก็ดีนะเผื่อซ้ำให้
โอ้ นี่นิดนึงนี่ตรงนี้
ขอเล่นเลย
อาเคดีหมดเสร็จแล้วเอ้ยในบ้านนี่มันโผล่มาว่ะ บ้านต้องรับให้เราเว้ย
ใช่
มันหมดตี้แล้วหมดตี้แล้ว
แฮกหมด
เฮ้ยวง
เฮ้ยวงเปลี่ยน
เราวงเรา
ไอ้มอนมึงห้อยบ้านนั้นไว้ได้ปะ
เฮ้ยพี่ซึมเข้ามาก่อนนะพี่ซึมเข้ามาก่อนนะ
ได้
โอเค
ผมซึมด้วยพี่โอผมซึมขวาให้
เออ พี่โดนข้างหลังยิงมาเว้ย
บ้าน
TPE เว้ยแต่ตรงนี้พี่รอดนะเว้ยไม่ต้อง
ได้ปะ
เฮ้ย TPE ได้
รีบไม่ต้องรีบเว้ยเล่นไปก่อนเว้ยโทนี่
น้อง
สวยสวย
ผมได้มาตัวหนึ่ง TPE อ่ะ
smoke ให้พี่ได้นะ smoke ให้พี่ได้นะเว้ย
ไม่มีสโมองผมต้องวิ่งไปแต่พี่เลย
แต่มาได้ไม่มีใครมองเห็น
พี่บิงมาตรงนี้ละ
โอเค
ม่อนค่อยๆถอนออกมาม่อน
ไม่เข้าถนนไหม ไม่นะมันมีเข้า
เฮ้ยมันขับรถถังมันขับรถถังฟังผม
เฮ้ยตรงนี้มียิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
ไม่เห็น
มันขับรถถังเขาว่ะ
โทนี่มึง
ไม่พวกมึงโฟกปล่อยไปเลยก็ได้นะเว้ยเฮีย
ปล่อยได้แล้วขับรถถังมา
มันขับไปแล้วพี่รถถังอ่ะ รถถังขับไปแล้ว
โอเคปล่อยมันปล่อยมันเอ้ยไอ้โทนี่สเปรย์รถพังได้โทนี่
มันระเบิดแล้ว
น้องหนึ่งหมด
มาเอ้ย ยิงรถให้ระเบิดดิโทนี่ยิงรถให้ระเบิดดิ
มันต้องแยกเลนว่ะพี่ปิง
ไปหนึ่งโอ้โหรอบชิดว่ะ TPE ขอบวง
สวยสวยสวยเล่นไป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 
มึงต้องฆ่าตัวขวาเว้ย
เข้าตัวขวาได้ขวาได้ขวาถือปืนม่อนขวาข้างหน้ามึงเลยแถวหินแถวหินไล่ตามขอบวงเลยดีเห็นยังเห็นหน้าเลย
แถวหินแถวหิน
เดินได้ม่อน
เอาให้ได้เอาให้ได้งั้นมึงอยู่ได้เจอ
เน็ตโด
ไม่ต้องสนใจ
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน สวยปั๊มเลือดได้ปิงปั๊มเลือดได้
วงปิดวงปิดพี่
ตรงนี้มา สวย ตรงนี้มา
เฮ้ยหลังมันต้องโดนหลังยิงปิงน้องรัก
ตรงนี้ ใช่เอ้ยแต่ TPE มันตายวงหมดแล้ว ตรงนี้หินตัวนี้เพื่อน
มาแล้ว
สวยก็มา
สวยพี่
สวย
ดิสัตว์ปั๊มเลือดไปเนาะ
หิน 41ปิงหินตรงนี้หินตรงนี้ 2ตัว
เฮ้ย 3-1
ปิง
3-1
ดึงไว้ก่อนเว้ยดูดีๆเผื่อไม่ต้องให้คิวเว้ย
ปิ่นซ้ายนี่นะปะปิ่นซ้ายอ่ะ
ไม่ไอปิงมึงต้องเล่นตรงนั้นนะถูกแล้วเพราะพวกมันต้องฆ่า
เฮ้ยมันนอนตาย
เห็นป่ะ
เราเว้ย
พี่ยิงฟรีเห็นปะยิงฟรี
เห็นป่ะนอนอยู่
อ๋อมันจะลอยมันยิง
หินไกลสุด ไม่ต้องให้คิวก็ได้นะปิงเก่าๆไปเลย
ถ้าจะตายก็ได้พี่จริงๆอ่ะ
อืม
มีเน็ตปะล่ะ ปลาฆ่าตัวตายไม่มี
ไม่มี
ให้มันหลังหินเห็นปะ
เฮ้ยโอ้ยมันไม่เห็นมึงนั่นอะ
เห็น มันเดินระวังมันเห็น มันต้องมาเล่นหินหน้าสุดเลย
รอมันประมาทอะปิงเดี๋ยวมันต้องโถมมาสักตัวไปเกี่ยวสักตัวหนึ่งแล้วรอยอมทิ้งวงไป
เออได้
เห็นไหมมาขวาละ
นิ่งไว้เสือ
ซ้ำซ้ำซ้ำได้ปะ
เดี๋ยวว่าง
สวย
สวยพี่
สวย
มองไปฝั่งมันไม่ต้องไป
ต้นไม้ต้นไม้ซ้าย
วัดหัวได้
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
เออมึงไม่ต้องให้คิวเลย
วัดหัวได้ทุบไปเลยเขาเหลือแค่นี้
ดูไปเลย
ตรงไหน
หินหน้ามึง
หินหน้าพี่เลยอะหินตรงนู้นเลยอะสองตัวเลย
วัดหัวสักตัวหนึ่งเวนะ
ระวังมานอนเช็คนอนก่อนก็ได้นะ
ยังมีเวลาปั๊มยา ต้องเดินซ้ายเว้ยปิง
อืม
เดินซ้ายไปต้นไม้อะเชื่อมไปต้นไม้อะ
ถ้ามึงจะแง้หัวไม่ต้องแง้ตอนนี้ สวย สวยน้องรัก
ทำอย่าง
มันเอามึงแน่
ต้องเอาซ้าย
ปิงอยาก
โอ้ยาไม่มี
มาดิคุยอ่ะกูเก่ากว่า
เย็ดแม่รถที่อะไรอ่ะ
สวยแล้วปิง จังหวะเมื่อกี้มึงต้องยิงตัวไกลเว้ยปิงอย่าไปยิงตัวใกล้เข้าใจป่ะให้โค้งมันหายเว้ยแล้วค่อยตัวต่อเว้ยสวยแล้วน้อง
สวยแล้ว
เจ็ดแม่โคตรเยอะดูคิวพวกเราดิสัส
ดูดิโนเนียโนเนีย ตาเนี้ยโนเนียโนเนีย
เจ็ดแม่ว่ามันโคตรเก่งเลยว่ะน้องรัก
เฮีย ตานี้คนโนเนียเลยสัตว์